สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องบ่าวมรคนอุดร ChanNel ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาหาต่อครับผม หาต่อคือเก่าครับ ครับพี่น้อง เฮากะอุปกรณ์เฮาบ่มีหยังหลายครับ นี่ครับที่เด็ดครับ ใส่ได้หลายครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีกล้องในการหาต่อนี่ถือว่าใส่ได้หลายเด้อครับเด้อ ราคาก็บ่ค่อยสูงครับพี่น้อง ผมซื้อมาก็ประมาณ 1,500 ครับ บ่แม่นส่องได้แต่ต่อเด้อพี่น้อง ฮอดหน้าบั้งไฟนี่ส่องบั้งไฟก็ได้เด้อครับ <laughs> พี่น้องครับ พ้อแล้วครับ แม่ต่อแล้วครับ ผมได้เอาเหยื่อไว้ให้แล้วครับ กำลังเอาเหยื่อเลยครับ อันนี้ผมใส่เป็นเนื้อไก่เด้อครับ เนื้อไก่นี่มันสิเอาง่ายครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยเหนียวปานใด คือจั่งเนื้องัวเนื้อหยังเด้อครับ เนื้อไก่นี่กัดเอาแป๊บเดียว เป็นหยังจั่งเอาให้มันเป็นก้อนแม่นบ่พี่น้อง ถ้าเป็นก้อนนี่ เพิ่นสิมาเอาหลายรอบเด้อครับ เอาจนกว่าสิเบิดครับ จนกว่าเหยื่อสิเบิดสิมาเอา แล้วก็สิบิน แล้วก็สิบินไปตะทางเก่าครับพี่น้อง ได้แล้วครับ ไปแล้วครับ พี่น้องครับ รอบแรก รอบสองนี่ ผมสิบ่ทันนำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวถ่าเพิ่นมาเอาอีก เพราะว่าเพิ่นมาเอาแล้วนี่ เพิ่นสิมาเอาจน เด้อพี่น้อง จนกว่าสิเบิดพุ้นเด้ครับ เพิ่นสินำ เพิ่นสิมาเอาไปกลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้ บัดทีนี้เอาแล้วสิบินตะคองเก่าเด้พี่น้อง บินคองเก่าคองเก่าตลอดเลยครับ เฮาสิเบิ่งว่าเพิ่นสิไปโดนบ่ ถ้าไปโดนนี่ก็แสดงว่าฮังสิอยู่ไกลเติบครับ ถ้าไปแป๊บเดียวก็แสดงว่าอยู่ใกล้ครับ บ่ไกล มาเอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ ผมสิไปส่องมาที่นี่ พู้นครับพี่น้อง พู้นละครับ ทางป่าสะแบงพู้นครับ เดี๋ยวเฮาสิไปลัดอยู่ซื่อนั่นครับ แต่ว่าเหยื่อนี่สิเอาไว้หม่องเก่าเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นสิมาเอาอยู่ตลอดครับ เหยื่อสิไว้หม่องเก่า เฮาสิไปลัดเป็นช่วง เป็นช่วง เป็นช่วงไปครับ พู้นละครับ ทางพู้นละครับ ไปเลยครับ นำไปครับ ใช้เวลาบ่โดนปานใดครับพี่น้อง ประมาณ 3 นาที อาจสิบ่อยู่ไกลเลยครับ ไปครับ แล้วครับพี่น้อง บินผ่านไปพุ้นแล้วครับ ไปครับ นำไปอีกครับ ไปครับพี่น้องครับ ต่อฮังนี้บ่ธรรมดาครับ ลงป่าเขา ลงไฮ่นาก็ลงแล้วครับ เขาป่ามันครับ บัดนี้นี่ โอ้ย โอ้โห ครับ ป่ามันครับ ป่ามัน โอ้ย เฮ็ดบาปโพด <laughs> ไปครับ ไป ตามไปครับ ใกล้แล้วครับพี่น้อง ข้างหน้านี่แหละครับ มันมีต้นไม้สีหลายๆ อยู่ครับ ไปหาเบิ่งกันครับ คิดว่าน่าสิอยู่สี่ห้าต้นข้างหน้านี่แหละครับ เพราะว่าก็นำมาไกลแล้วครับ เห็นสุดปึ๊ดอยู่แถวนี้แหละครับ ไปครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่ง มาครับพี่น้องครับ ฮอดจุดที่เฮาว่าแล้วครับ เดี๋ยวผมสิลองหาเบิ่งครับ เอาครับพี่น้อง ประสบผลสำเร็จแล้วครับ พ้ออีหลีครับ โอ้ นำมาไกลเติบเลยครับพี่น้อง นำ ประสบผลสำเร็จแล้วครับ โอ้ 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 เอาเด้อครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนำกัน ว่าสิฮังใหญ่บ่ นี่ครับพี่น้อง อยู่ต้นบกครับ เป็นต้นบก โอ้ย สูงแท้ <laughs> สูงเสียวแนวใดล่ะครับพี่น้อง โอ้ย สูงแฮงเด้อ โอ้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อครับ ครับ อยู่ซื่อกลางๆ กล้องเลยครับ แต่ว่าฮังใหญ่เติบอยู่เด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าแห่งอยู่สูงไหม เป็นไงครับพี่น้องครับ หมานแล้วครับมื้อนี้ โอ้ บ่เสียแฮงเด้อครับเด้อ ที่ตามมาไกลเติบนะครับ สูตรนี้เด็ดอีหลีครับพี่น้อง ผมบอกเลยว่าโอกาสพลาดยากขนาดครับ หมานแล้วครับ พี่น้องครับ หมานอยู่แล้วครับมื้อนี้ หมานแล้ว หมานแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ